3 อาการที่บ่งบอกว่าดูแลฝ้ามาผิดทางค่ะ หลายคนที่กำลังดูแลฝ้าอยู่นะคะ เป็นกังวลว่าฝ้าที่กำลังดูแลเนี่ยมาผิดทางหรือมาถูกทางเสียสตางค์ฟรีหรือเปล่า วันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะกับหัวข้อนี้ กับอาการแรกนะคะ ถ้ากำลังดูแลฝ้าอยู่ ฝ้ากลับเข้มขึ้น อันนี้มาผิดทางแล้วค่ะ เนื่องจากว่าการดูแลฝ้าถ้ามาถูกวิธีถูกทาง ฝ้าจะค่อยๆลดลงจางลง หรือว่าเม็ดสีเมลานินเนี่ยค่อยๆจางลงไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีฝ้ากลับเข้มขึ้น อันนี้ต้องพิจารณาเลยนะคะ ว่าอาจจะไปโดนครีมแรงสารแรงทำให้ผิวบางออกไปเจอแดดเนี่ยฝ้ามันเข้ม หรือการทาครีมกันแดดใช้แล้วครีมกันแดดหมดอายุไหมครีมกันแดดมีประสิทธิภาพพอหรือเปล่า กันได้ SPF 50 ไหม PA 3บวกหรือเปล่า เพราะว่า3บวกเนี่ยคือจะกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็แสงสีฟ้า ซึ่งหมายถึงแสงแดดนะคะ แสงสีฟ้าก็คือแสงจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก IT คอมพิวเตอร์มือถือ ทั้งหลายเหล่านี้มันก็คือแสงสีฟ้าที่มาทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้น เราต้องดูว่าปริมาณการทาครีมกันแดดเราทามากพอไหม ถ้าทาน้อยเท่ากับไม่มีประสิทธิภาพในการกันแดด ต้องดูว่าครีมกันแดดชนิดครีมบีบถึง2ข้อนิ้วชี้แบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบน้ำเราบีบถึงเหรียญ12วงไหม และได้ทาซ้ำระหว่างวันหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะคะ แสดงว่าการดูแลฝ้าของคุณผิดทางค่ะ ฝ้ามันเลยเข้ม 2 ยิ่งดูแลฝ้าหน้ายิ่งแห้ง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าการที่หน้าแห้งไม่ได้ทำให้ฝ้ามันเข้มนะคะ แต่การที่เราหน้าแห้งเนี่ยมันบ่งบอกทำให้มันเห็นความหมองช้ำหมองคล้ำเนี่ยชัดเจน ฝ้าก็จะดูชัดเจนด้วย เหมือนกับผิวที่มันด้านๆไม่ได้ใสไม่ได้เงาไม่ได้สะอาดอย่างเงี้ยนะคะ พอมันหมองๆปุ๊บมันก็จะเห็นฝ้าที่ชัด และหน้าที่แห้งนะคะ ขาดความชุ่มชื้นมันจะมีข้อเสียด้วย คือเราจะทาครีม ทาแป้งไม่ติดหน้า ครีมบำรุงต่อให้ทาดีขนาดไหนเลือกแบบแพงๆมาเลย พอทาไปปุ๊บ มันเหนียว มันกองอยู่เฉพาะด้านนอก เพราะว่าทาแล้วไม่ซึมค่ะ นั่นคือสาเหตุที่มันเกิดว่าเราซื้อของดีมา แต่ดูแลฝ้าไม่ถึงก็เพราะมันทาแล้วไม่ซึมเกิดจากสาเหตุหน้าแห้งนั่นเอง ถ้าดูแลฝ้าแล้วหน้ามันยิ่งแห้งแบบนี้ใช้ไม่ได้ต้องรีบปรับรีบเปลี่ยนเลย แสดงว่าในช่วงระหว่างดูแลฝ้าเราอาจจะไปทำอะไรผิด เช่นนะคะ ไปขัดหน้าบ่อยเกินไป ไปใช้กลุ่มที่ผัดเซลล์ผิวมากๆ จนหน้าแห้ง หรือปกติหน้าเราแห้งอยู่แล้วไปทำวิธีที่ทำให้หน้าแห้งเพิ่ม เช่น ชอบไปอาบน้ำอุ่น ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น หรือว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จใช้พวกแอลกอฮอล์เยอะๆเลยเช็ด พวกนี้ทำให้ความชุ่มชื้นมันหายไปค่ะ หน้าแห้งถือว่าดูแลฝ้าผิดทางนะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าดูแลฝ้าแล้วรู้สึกแสบหน้ายิบยิบเลย คันหน้าแสบหน้า แล้วก็รู้สึกว่าแดงร้อนไปหมดเลย ร้อนเผาแบบนี้ไม่ใช่อาการดีท็อกหรือว่าอาการที่จะทำให้ฝ้าดีขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าอาการแบบนี้แสดงว่าแพ้สารในครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณนำมาใช้ หลายๆเคสที่เคยมาปรึกษาเราเนี่ยบอกว่าหลังจากถูสบู่ชนิดที่บอกว่าสลายฝ้าไป พอถูปุ๊บแดงเป็นปื้นเลยพี่ทำยังไงดี สิ่งที่ทำนะคะ หยุดใช้ทันที หรือทาครีมปุ๊บคันยิบเลย เม็ดผื่นขึ้น ร้อนเผาเลย แบบนี้ก็ต้องหยุดใช้เช่นกัน ไม่ต้องไปฝืนใช้นะคะ ยิ่งฝืนใช้เข้าไปใช้ปริมาณเพิ่มขึ้นมากขึ้น ผิวเราจะยิ่งแย่ เพราะว่าจากที่แดงๆเป็นปื้นๆเนี่ยแหละค่ะ บางทีแล้วมันกัดจนอีกวันหนึ่งแดงแสบลอก แล้วก็กลายเป็นว่าพอออกไปเจอแดดฝ้ามันขึ้นเพียบเลยนะคะ ขึ้นเป็นปื้นเลย ต้องหยุดใช้ครีมที่มีสารหรือว่าอาการมีเหล่านี้หยุดทันทีไม่เอาสิ่งที่คุณกำลังเปลี่ยนมาใช้เนี่ยต้องหยุดเลยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ครีมบำรุง หรือว่าจะเป็นเมคอัพนะคะ เพราะว่าเหล่านี้บางทีมันใส่สารหรือว่าน้ำหอมที่คุณแพ้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าเราก็มีโปรเด็ดๆ 11 เดือน 11 นะคะสำหรับคนที่สนใจดูแลฝ้าอย่างปลอดภัยก็คือจะมีเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนKETHYที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนแบบปลอดภัยไร้สาร ไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบางค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดดKETHY SPF 50 PA บวกบวกแล้วก็ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYชุดนี้เซตนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมมัชรูมแคปซูลเพิ่มวิตามินซีช่วยให้ผิวกระจ่างใสและปรับฮอร์โมนด้วยนะคะ ทักเข้ามาได้ที่KETHYค่ะ กับโปรโมชั่นเด็ดค่ะ